ไม่แต่ที่จริงหน้าไม่ขาว
ไม่กูรู้สึกว่ามันลงเยอะนะ
ปึ๊บ ต้องถูด้วยนะ นั่นแหละครับผม เฮ้ย เฮ้ยโกยทะโยม เฮ้ยโกยทะโยม
ชู2 นิ้วหน่อย พอใจพวกเองกันหรือยัง พอใจกันหรือยัง
เหมือนเขาจะสะใจกันอ่ะ
เฮ้ยกูว่าวันหน้าเราซื้อวิกมาใส่
ดาวให้กาย
stream กันไหม
ใช่ ผมว่าต้องมีบ้างแล้วล่ะ
ไม่เอาดิ ขาล่มไปสองบูมขาล่มไปสองเกือบยิงไม่โดนเมื่อกี้แป้งบังโทษที
แป้งอะไรหิมะพี่
เออหิมะหิมะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้มันตายยังเนี่ย
ยัง
มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยยังอยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
โดนไปเม็ดหนึ่ง ดาว บูมชาร์จได้หน่อยดิไม่มียา หมดป่ะบูม
วรวุฒิบัวทองเปย์ 20 ล้านดาวให้กาย
ตัวนี้ดาวตัวนี้ดาว
กูบอกตรงๆเลยนะ เหมือนชีวิตกูแม่งอยู่ต่างประเทศตลอดเวลาน่ะเอาจริง
มันแบบหิมะมันตกตลอดเวลาละ
เหมือนหิมะตกตลอดเวลาจริงเลยตอนเนี้ยแบบกูกระพริบตาเอาง่ายๆนะ
จักรเลดำ เขาว่าจักรเลดำว่ะเฮ้ย
เอาง่ายๆนะว่ากระพริบตาทีนึงอ่ะก็คือแบบเหมือนสะเก็ดหิมะมันตกอ่ะ เอางี้ดีกว่าปกติอ่ะคนที่บ้านต้องโดนเว้ย แต่กูไม่เข้าใจทำไมรอบนี้กูถึงโดนแต่แบบคือคนเรามันพูดอะครับคืออย่างว่าครับคือคนจริงพออะไรเงี้ยก็พูดแล้วก็ต้องทำเซเว่นแดงบูมฝั่งนู้น การปกติมันก็แค่3แชมป์ใครจะไปรู้ว่ามันทะลึ่งเอาสิล่ะ เขาเรียกว่าอยากให้มันปลดล็อกได้นี่ปลดล็อกได้
ปกติมันก้าวแค่3ไง
ปกติมันเอาแค่3อยากให้มันปลดล็อก4ไง เปิดมาอุ้ย
เฮ้ย130อ่ะ
เข้ามาแล้วตกใจหน้าพี่ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจ
ทีมงานคุณภาพจริง
ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจครับมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าทำตามสัญญาครับคือผมแบบคืนเดียว
ๆอะไรไปด้วยกัน
คือคืนเดียวผมทำตามสัญญาไงแบบว่าผมไม่ใช่ผมแบบไม่ใช่6 ปีอะไรเงี้ย ผมคืนเดียว
อะอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
อะ
อะไรนะ
อะไรวะ
เฮ้ยไปข้างหน้าเป็นตัวบ้านเขียว
เม็ดเดียวนะ
วิ่งแล้วพี่วิ่งหนีละ
ขาขาดบูมขาขาด
รักน้ำโบนะครับ
ไอ้บูมอย่าทะลึ่งบูม เฮ้ยบูมมึงไม่ใส่สายเดี่ยวด้วยวะ
เอาจริงผม
มึงต้องแบบโชว์แบบหัวไหล่ด้วยอะไรนึงอะ
มีตัว ไฟเขียว มันยืนข้างบนพี่ แต่ตอนนี้มันเหมือนมีธงเรามีคนเดียวไงแต่มันมีสไนนะไอ้ตัวข้างบนอ่ะ
ตายหมดแล้วฮะพวกเธอนี่มันจริงๆเลยนะฉันว่าแล้ว
ใช่
ต้องให้ฉันถ่ายต้องให้ฉันแบบเปิดเผยร่างจริงฉันขึ้นมาตลอดเลยนะพวกเธอเนี่ย
จริงไม่แล้วแหละ
แม่งเลยจริงๆเลยเดี๋ยวฉันขอใส่แว่นก่อนดีกว่าฉันรู้สึกว่าหิมะมันตกบ่อยไปแล้ว
ณธัญนันแมงดาเจ 20ล้านดาวให้
ฉันเริ่มแบบจะแสบตาแล้วตอนนี้หิมะมันตกบ่อยเหลือเกินเลย สมมติว่าถ้าสัปดาห์หน้านะมันได้4แชมป์อีกนะเดี๋ยวกูจัดให้เต็มระบบเลยกูมาในแนวโจ๊กเกอร์เลยกูบอกให้ ไอ้บูมมึงเอาอะไรดีวะกูโจ๊กเกอร์มึงเอาอะไร
เหลือ โจ๊กหมูไหมล่ะ
มึงเป็นฮาเลมควีนไหมมันต้องคู่กับโจ๊กเกอร์ไหมฮาเลมควีนดีกว่า
เอาอีกเหรอเราจะเอาอีกเหรอเราจะเอาอีก
มันทำไม่ได้หรอกรอบหน้ายังไงมันก็ทำไม่ได้
SANDEE สุธัญเปลี่ยนเจ
มึงเชื่อกูดิ
ได้
20ล้านดาวให้กายทำเพื่อเป็น
ถ้าอย่างนั้นอ่ะพูดจริงทำจริงครับเดี๋ยว
มึงเป็น
กำลังใจให้น้องตอบ
รอบหน้าก็เดี๋ยวเอาเลย
มึงเป็นฮาเลมควีนนะ
อาเม
ได้
ส่วนกูเป็นโจ๊กเกอร์โอเคไหม
555
ได้
โอเค โอเค
ถ้าไม่ได้สี่แชมป์อีกนะ โอ้โห
รอบหน้ายังไงมันก็ทำไม่ได้เชื่อดิ
เราไม่ได้
ยังไงมันก็ทำไม่ได้ที่เราท้าเมื่อคืนเพราะว่าอะไรเพราะรู้อยู่แล้วมันได้3แชมป์ปกติมันไม่เคยได้
ใช่ปกติมันไม่เคยสี่
4มันทำไม่ได้
มันสามปุ๊บเจอท้ายมันก็ตายไปไง
ใช่แต่มันดันฟุกไงมันเสือกเล่นดีขึ้นมาไงเมื่อคืนอ่ะ
มันเสือกเล่นลิ้นไงเป็นแผนการเล่นไง
เห มือนกูทายหวยแล้วถูกลอตเตอรี่งวดใหญ่อ่ะ เมื่อคืนอ่ะ
เพื่อดู
ไม่เอางี้ไหมล่ะแบบอยากรู้เหมือนกันแบบไอ้พวกนักแข่งEVOSของจริงหรือเปล่าแบบวินกันหรือเปล่าแบบว่าถ้าแบบถ้า4แชมป์กูแต่งให้มากกว่าเดิมได้แต่ถ้าแบบไม่ได้4แชมป์อะไรเงี้ยก็แบบหน้าขาวเปล่าแบบแป้งโรยซะหน่อยหรือเปล่าหรือไงเอาเปล่า
เออเอาเปล่านัก แข่งเอาเปล่า
นักแข่งอ่ะมีนักแข่งอ่ะมี
ถ้าไม่ได้สี่แชมป์นักแข่งก็โดน
เอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่ได้สี่แชมป์นักแข่งก็โดน
เอาเปล่าเอาเปล่าแค่นั้นแหละไอ้เกตไอ้คูดอะไรเงี้ยบอกพี่นโมเลยเอาเปล่า
โดนตามหา ตามมาล่ะ
นักแข่งอ่ะมันต้องของจริงกันหน่อยดิวะ
เอาไหมล่ะกินเอ้ยเอาหน่อยไหมล่ะ
ไอ้พวกนักแข่งอ่ะของจริงหน่อยเว้ยพวกนักแข่งอ่ะเฮ้ยไอ้พวกนักแข่งอ่ะของจริงๆหน่อย
สู้ๆครับคุณแม่ผมคนเราเลือกเกิดไม่ได้
เอางี้เราต่อสายดีกว่ากูว่าต่อสายตรงง่ายสุด ถ้าคุยกับไอ้เกตอาจจะไม่รู้เรื่องเราต่อสายตรงเดี๋ยวกูต่อสายตรงเลยเอกชัยแก้วกองนี่
ได้
โทรเลยนี่คุณเอกชัยนี่ ฮะ เดี๋ยวกูโทรเลยนี่โทรเลยนี่
มันต้องเอาแล้วแหละ
มันต้องเอาไง
เรื่องทรงแล้วมันต้องมาแล้วล่ะ
มันต้องมา สงสัยคุณนโมเขาไม่รับว่ะสงสัยต้องโทรหาไอ้คูดน่าจะยังไม่นอน
ได้ดิเกตมันบอกอยากโดนแป้งเข้าตาพี่
อะไรครับเนี่ย
ฮัลโหล
อันนี้ไอ้มันแนวรับคำ
ครับผม
ไอ้บอมแป๊บนึงกูขอเซ็นเซอร์ไอ้เดอะคูดก่อนแป๊บนึง
ท่านะ
น้องชาย
อ่ะตัวทำไมเนี่ยพี่
เอ็งเห็นสภาพพี่ใน stream บอกว่า
ไหนเข้าดูแป๊บ
เอ็งพี่ถามคำเดียวเอ็งเป็นคนแบบใจหรือเปล่า
อะไรพี่
ไม่ก็คือว่าคือสัปดาห์หน้าเอาไหมเราพนันกันสักหน่อยไหมแบบว่าถ้าสมมุติว่าเอ็งได้สี่แชมป์เดี๋ยวพี่จะจัดเต็มระบบให้เลยแบบระดับโจ๊กเกอร์ฮาเลมควีนจากฮอลลีวูดมานั่ง stream เองเลยเอาไหม
โอ้ได้อยู่แล้ว
และสมมุติถ้าเอ็งไม่ได้สี่แชมป์พี่ขอแค่เอ็งอย่างเดียวพอขอแค่หัวขาวกับหน้าขาวพอไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ
ผมเนี่ยนะ
ทุกคนไม่ใช่เอ็งคนเดียวทุกคนเอ็งว่าไงวะเอ็งจะรับคำท้านี้หรือเปล่าวะน้องชาย
พี่ก็ต้องถามคนอื่นก่อนถ้างั้นน่ะ
ไม่ต้องถามคนอื่น
ผมนะ
ถามหัวหน้าคูดเลยสั่งเอาก็คือเอาสั่งทำก็คือทำอะไรเงี้ย
ทัวร์เอ็นความธนาตานอมเป 1,000 ล้านดาวให้การ ให้กำลังใจคนหน้าขาว EVOS แชมป์
กล้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละมึงรับหรือเปล่าแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูโทรหาทุกคนเองอ่ะ
อ่ะได้อยู่แล้วผมว่า
มึงได้นะโอเค
ได้อยู่แล้ว
คนดูจำเสียงมันไว้ตอนนี้นะจำมันไว้นะจำมันไว้นะได้น้องชายเดี๋ยวพี่โทรไปต่อสายโดยตรงคนอื่นต่อแล้วกันไอ้คูดมันบอกกันนะคนดูสี่แชมป์นะถ้ามันไม่ได้สี่แชมป์นะมันทาหน้าขาวนะไอ้คูดมันบอกกันนะเดี๋ยวเราต่อสายคนอื่นต่อเดี๋ยวต่อโดยตรงยิงตรงคนยิงตรงอย่างเดียวอ่ะ จะรับไม่รับแค่นั้นแหละ <coughs> ฮัลโหลครับ แลมโบ้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เมื่อคืนคุณทำเจ็บแสบมากเลยนะคุณรู้ตัวไหมเนี่ย
ฮะ
คุณเห็นสภาพผมไหมครับคุณโบ้น้องชายพี่น้องชายสุดที่รักของพี่มึงเห็นสภาพพี่บอกว่า
ครับผม
เอางี้กูมีข้อเสนอมาเสนอให้มึงเว้ยไอ้โบ้
ครับครับผม
ก็คือว่าสัปดาห์หน้าใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้ามึงได้สี่แชมป์อีกอ่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยกูบอกให้ระดับโจ๊กเกอร์กับฮาเลมควีนฮอลลีวูดนี่มานั่งใน stream ให้มึงดูเลย
ใครมั่งครับใครแบบยังไงครับ
ก็ ครับผมกับคุณขมไงเดี๋ยวก็รับบทเป็นฮาเลมควีนกับโจ๊กเกอร์แบบระดับเหมือนแบบเป๊ะฮอลลีวูดแบบก๊อปปี้เกรดเอฮอลลีวูดมานั่ง stream ให้ดูเลยอ่ะ
อ๋อ
ถ้าคุณได้สี่แชมป์นะแต่ถ้าคุณไม่ได้เนี่ยผมขอแค่อย่างเดียวพอก็คือแบบขอแค่หน้าขาวหัวขาวก็พอแค่นั้นแหละคุณแบบ
ได้ครับได้
จะรับหรือเปล่าแค่นั้นพอ
ได้ รับเสมอครับรับเสมอ
ไอโบ้มารับคำท้าผมแล้วนะก็ดูไอโบ้มารับแล้วนะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ทำเนี่ยผมไปถึงบ้านแคมป์เลยนะผมบอกก่อนผมถึงเลยนะ
ได้ครับได้ได้ได้เสมอครับได้เสมอ
งั้นเดี๋ยวผม
เจอกันไปเลยฮะตอนนั้น
ไว้ต่อสายแล้วกันนะโอเคเปล่า
ครับผมครับ
โอเคได้เลยได้เลย
ที่นี่ก็คือเห็นคอเสื้อนะ
ไอ้พวกนี้มันต้องเจอผมครับผมบอกเลยถ้าสมมุติถ้ามันไม่ทำนะผมจะไปถึงบ้านแคมป์เลยนะแล้วผมจะอัดคลิปให้คนดูดูด้วยรีโมท
ที่เห็นอยู่น่ะ อันนี้คือคอเสื้อ
โอมทิวาสนวอมเป
แอร์อยู่ตอนตรงไหนว่าอากาศแม่งร้อนว่ะ
35 ล้านดาวให้กาย
อากาศแม่งร้อนนะดิ